เช่นเคยครับอยู่กันใน Ran mobile วันนี้ก็จะพาเริ่มต้นใหม่สำหรับคนที่เล่นใหม่แบบใหม่แกะกล่องไม่เคยเล่นเลย จุดแรกที่เราจะต้องมาเก็บเวลก็คือ ตรงนี้คือจุดแรกอยู่แล้วเพราะเราเกิดมาก็คือจุดนี้เลยสำหรับเรื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นโรงเรียนที่เล่น รบกวนไปดูคลิปที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วย อย่างที่เราตีเมื่อกี้ตีคนเดียวก็จะช้าเราจะวิ่งมาหาเขา เจอคนวิ่งเข้าหานะครับ แล้วก็ขอเข้าปาร์ตี้ย้ำจะไม่มีภาษาไทย ก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษคร่าวๆไปนี่ผมขอเข้าปาร์ตี้ party please แต่ยังพิมพ์ไม่ทันเสร็จเลยเขาชวนมาแล้ว ก็คือ ระบบเกม สังคมในเกมก็ดีครับ ก็คือช่วยกันเก็บเวลไป ผมเข้ากี่ครั้งกี่ครั้งก็มีตี้ตลอดนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหาตี้ไม่ได้ คนเล่นใหม่เยอะ เพราะเพิ่งจะเปิดใน Play Store ไทยเรา คนไทยก็เยอะ ส่วนมากจะเป็นคนไทยนะเท่าที่ผมเจอมา แต่ว่าพิมพ์ไทยคุยกันไม่ได้ เราก็ใช้ภาษาใบ้ ตัวย่อ พิมพ์ถูกๆผิดๆ เขียนภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทย ประมาณนั้น เขาเข้าใจกันอยู่นะ ก็พยายามเข้าใจผมคาดว่าอีกไม่นานน่าจะมีภาษาไทยนะ จากที่การตอบรับของคนไทยนะ มันเป็นเกมเก่าเกมตั้งแต่นานแล้วเนาะ แต่มาลงใน mobile ทำให้สะดวกในการเล่น นี่ก็จะมาอัพ status เพื่อที่เพิ่มความสามารถเพื่อที่จะไปใช้ skill อัพ status ตามที่ผมชี้นะ แล้วก็มาอัพกันในกรอบก็จะมีสาย Strength Agi Int Vit Vit คือเลือด ส่วนอีกสามอันข้างบนก็คือให้เราเลือกว่าเราจะเล่นสายอาชีพไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่อง skill สำหรับสายอาชีพ ก็เน้นเป็นสามอันบนเลือกเอาอันใดอันหนึ่งแล้วก็อัพไปเลย ทิ้งทวนไปเลย แบ่งมาอัพก็แค่ Vit เดี๋ยวเข้าไปดูพวกร้านค้าขาย skill ขายอาวุธสำหรับต้นๆมาก็ดู mark จุดครับสำหรับแต่ละอาชีพจะอยู่แต่ละมุม ตามที่ผมเขียนไว้ อย่างตัวนี้ผมเพิ่งสร้างตัวใหม่เพื่อทำคลิปมาเลยก็เล่นพระ ผมจะลองเล่นพระ ไปถึงร้านก็จะมีหลายอย่างนะ กด trade item มีอาวุธก็ระดับต้นๆนะ อาวุธแล้วก็ skill skill ก็จะตามสายอย่างที่ผมบอกมี Strength AGI Int แต่สำหรับพระมีแค่ Strength กับ Int ทำให้เลือกง่าย ผมเลือกเป็นพระ Strength ตามภาษาแลนก็น่าจะเป็นพระพาวครับ แต่นี่ก็คือเขาเปลี่ยนชื่อไป ได้ skill มาก็กดใช้ไปเลย ใช้แล้วคือ skill เราขึ้นแล้ว แต่เราสามารถขยับโยกย้ายว่าต้องการไว้ช่องไหนได้ อย่างสายพระผมมันมีแค่สองอาชีพทำให้เลือกง่าย Int ก็คือสาย support เลย อย่างสายนี้สาย support แต่ผมมาเลือกเป็นสายโจมตี ก็อาจจะเล่นแปลกๆหน่อย เพราะว่าพระส่วนมาก น่าจะเอาไว้ support นะ เราสามารถเลือกไว้ช่องไหนก็ได้ ก็ไปครับไปเวลต่อต่อไปแล้วก็ อย่างบางคนไม่รู้ว่าจะตี้จะแลกเปลี่ยนกับเขายังไง เดี๋ยวผมพาไปแต่นี่คือร้านยาซื้อยา แต่แรกๆก็ ตังจะหายากอยู่นะ ยากมาก ค่อยๆเก็บไปครับ เก็บทุกตัวที่เราตีตายเราเก็บยาไว้ พอเข้าใจเรื่องร้านค้าต่อไปก็ ไปเรื่องการตี้ การแลกเปลี่ยน ก็จะเขาเอาแบบเข้าใจง่ายๆไปเลย เพราะว่าคนเล่นรวบรัดเนาะ ผมเรื่องตีผมก็จะตัดตัดข้ามๆไป ผมจะไม่ตีมอนให้ดูแบบละเอียดเนาะ ก็ประมาณว่ามีตี้ช่วยกันตีประมาณนั้น อารมณ์ก็จะประมาณนี้ทีนี้ผมบังเอิญเจอคนเก่งๆเขาลากมาให้ตี มีตลอดคนแบบนี้คือสังคมเขาดี แต่บางทีก็เจอแบบพวกปั่นเหมือนกัน ตีอยู่ดีๆเบิ่ม หมดมอนผม บางครั้งก็ปวดหัว แต่ส่วนใหญ่จะเจอคนประเภทนี้ครับ ประเภทดีๆนี่ลากมา ต่อไปก็นี่ระบบนี้คือจิ้มที่ตัวละครเพื่อน แล้วผมจะทำ mark ไว้ว่าอันไหนคืออะไร อย่างเป็นจับมือคือแลกเปลี่ยน item เกมนี้คือแลกเปลี่ยน item ซื้อขายกันได้ แต่ก็ระวังโกง แต่ยังไม่เคยโดนโกงนะ นี่ระบบปาร์ตี้สำคัญเลยครับ จิ้มที่ตัวผู้เล่น และเราจิ้มปาร์ตี้ ถ้าเขายังไม่มีตี้เขาก็จะมาตี้กับเรา นี่ถ้าสู้ก็ไม่ต้องสนใจแล้วเพราะเราเล่นใหม่ เราไม่ได้ไปสู้กับใครแล้ว สู้เขาไม่ได้แล้ว ก็จะประมาณนี้ จบจุดนี้นะผมเปลี่ยนจุดมาจุดนี้ คือ ข้างสนาม คลิปที่แล้วผมทำยืนเริ่มต้นที่กลางสนามไง นี่ก็มาต่อกับคลิปที่แล้ว แต่จุดยืนตรงนี้คือสำคัญนะเรายังเลเวลน้อยชุดเรายังไม่แน่น ก็ให้เขาลากมาให้เรา ซีซัววิ่งไปมอนมันจะออโต้มาตีเรา จุดนี้ยืนจำไว้ครับจำเสาคู่สองฝั่งไว้เราห้ามเกินเลย จะมีตัวมอนที่รอยิงเราอยู่ตลอดเวลาผมออกไปทีไรก็โดนทุกที ก็ห้ามตามความเข้าใจผมนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งออกไปให้ดู จัดชุดนี้กัน มีคนลากให้ก็ สบายนะ เล่นง่าย เสาเสาที่กั้นไว้เห็นไหมถ้าเราเลยปุ๊บผมก็แปะ มอนยิงทุกทีเลย อย่าไปเกิน มีคนลากมาแล้ว คือ เขาลากให้ผมตั้งแต่รอบที่แล้วอ่ะ ตั้งแต่จุดนู้นอ่ะเขาก็ยังมาจุดนี้อีก แต่พอดีผมก็ทำคลิปเลยไม่ได้เกาะเขานาน ดูมาถึงนี่ก็ฝากกดติดตามให้หน่อยครับจะจบแล้ว กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาครับสงสัยข้อไหนเรื่องไหนสำหรับคนเล่นใหม่ผมพร้อมจะตอบนี่ ผมวิ่งเลยไป มอนไล่ผมแล้ว วิ่งเพลินไปหน่อย แล้วมอนมันตีแรงด้วยดิเพราะเราเลเวลน้อย ก็คงต้องจบคลิปแบบวิ่งหนี แบบนี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ จบแล้วนะ ติดตามให้ผมหน่อย